ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่ได้พี่น้องเด้อ ลองสูตรใหม่ นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามหกหก แปดสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกหกแปดนะพี่น้องเนาะ สังเกตพี่น้องหกแปดพศ <laughs> งวดก่อนก็เป็นออก วันที่ยี่สิบหก เอางวดนี้มาออกพศหกแปดนะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เลขเพิ่นมานำกันแม่พี่น้อง นี่ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ชุดเตรียมเพิ่นก็บอกหกเจ็ดแปด สองสามสี่ มันก็ไปกันคนละทางนะพี่น้องหกแปดแปดหกมานำกัน นะครับ จับคู่ก็ได้หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้มาเบิ่งสูตรใหม่นำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อพอเตรียมเบิ่งก่อนเด้อ ใจเย็นๆเนาะครับเนาะ ครับ วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ด ครับถือว่าเป็นงวดแรกโอ้งวดสุดท้ายของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ครับ เป็นจังสี่พี่น้อง ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดสาม ชุดวินเป็นพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ วันนี้เพิ่นจับคู่มันสิเน้นแปดกับสามได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิมีตกกันตัวเน้นให้ ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งแปด หนึ่งสาม ปกติเราจะสี่คู่พี่น้อง สอง สองเจ็ด สองแปด นะครับ กับหกคู่คือเก่านะพี่น้อง มันจะเน้นให้สี่คู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เห็นสี่คู่นี่พี่น้อง ครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาคอยเข้าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม